สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ซากาจ้า แล้วก็ต่อคิวกำลังจะรอเข้าร้าน Gucci นะครับนี่ลายก็ยาวอยู่เหมือนกัน คนเยอะมากเลยอ่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับถ้าเกิดวันนี้ถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะจ๊ะนี่นะครับก็ให้ดูข้างนอกไปก่อนจ้าระหว่างรอคิวนะฮะนี่ คือของก็เยอะอยู่นะเพราะว่านางเพิ่งทำ shop ให้มันใหญ่ขึ้นตอนแรกมันเป็น shop ที่แบบครึ่งหนึ่งของอันเนี้ย อันนี้ก็คือแบบ ใหญ่โตมาก
Full price
อ๋อตอนแรกตกใจว่าทำไมมิกกี้เมาส์มาอยู่ใน outlet แล้ว
มันบอกว่า Special Collection
เป็น Special Collection Full Price แล้วก็นี่นะครับบรรยากาศ ใน Outlet ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้นางทำ shop ใหม่นะ ในส่วนของมิกกี้เมาส์ตรงนี้ก็มีหมดแต่ก็คือราคาปกติ อามาก็ดูพีนิดอยู่นะครับอ่ะ say hi mom นี่นะครับ shop ใหญ่นะ outlet ใหญ่มากเพราะว่านางทำขยายร้านอีกนี่พวกนาฬิกา นะครับ อันนี้พวกผ้าพันคอต่างๆอันนี้ของผู้ชายนะครับเดี๋ยวจะมาดูรองเท้าอยู่เหมือนกัน ดูดิอุ้ยคู่นี้น่ารักอะมา เอสปาดิลของผู้ชาย คู่นี้ดีอ่ะ ฮะ เท่าไหร่อ่ะ390 เหรียญเองอะมา คู่นี้ดี มีแพด เลย เหมือนแฮร์รี่สไตล์เลย
นี่ก็ต้องลอง
เสื้อผ้าก็คือเยอะมาก ของเยอะมากกว่าเดิมอีก Special Price ด้วย มีตัวนี้ด้วยน่ารักมากราคาไม่แพงนะครับ380แต่ตัวใหญ่มากอะไม่รู้มีไซส์เปล่ากางเกง ใช่ จีนส์ นี่โซนของผู้ชายนะครับก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ ทำ shop ใหม่แล้วคือดีมากอันเก่าคือแบบ ไม่ได้อ่ะเล็ก ราคาดีนะเนี่ยกางเกงจีน แต่เมื่อกี้เล็งชอบคู่นี้อ่ะเหลือ380สองสี380เท่ากัน ราคาดีอยู่ เอสพาดิลเหลือคู่ละ225เหรียญเองถูกมาก200กว่าเหรียญ ในส่วนของเข็มขัดก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ พวกสไตล์เก่าหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เส้นนี้ก็น่ารักดีนะใส่กับพวกสแล็กได้อยู่ เส้นไม่เท่าไหร่นะเส้น200กว่าเอง ราคาดี นี่รองเท้าผู้หญิง จุกมาก มีอะไรไหมหมา อันนี้น่ารักจังเลยใบเนี้ย เนี่ยสีฟ้าน่ารักอะ มาเล้งถือเองกระเป๋า
มีจิวเวลรี่
ไหนจิวเวลรี่ มีแหวนที่เล้งอยากได้ไหมวะ ไม่มีเลยอ่ะ นี่ special price หมดเลย เมื่อกี้ ดูตู้จิวเวลรี่ตรงนี้ คือเมื่อกี้ ของโอเคอยู่นะ เนี่ยแล้วก็มีเส้นนูนนะครับ ที่กำลังสนใจ รองเท้าผู้หญิงก็มีหลายๆคู่น่าแบบน่าซื้อน่าใส่อยู่ เนี่ยคู่ละ309 360 380เนี่ย300กว่าเหรียญหมดเลยถูกมาก นางไปหามาเป็นข้อมือให้แล้วอยากได้แหวนคอลเลคชันนี้ แต่ไม่มีอ่ะ สรุปไม่ได้อะไรนะครับ นี่มาม่าได้กระเป๋ามา1ใบ <laughs> นางซื้อ trolley ไปเยอะมากแล้วตอนนี้ ในส่วนของเวิร์กนี้ และคนที่รออยู่ข้างนอกนั้นเยอะเหลือเกิน มันก็เป็นสไตล์ อันนี้เป็นแบบโซนสไตล์แบบเดิมๆเนาะ ไม่ได้อะไร เป็นโซนแบบสไตล์แบบ outlet นิดนึง แล้วก็มีอันนี้ แค่นั้น สรุปไม่เสียตังค์นะครับ เพราะว่ามันไม่มีของที่เราอยากได้เท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาม่าก็คือออกมาแบบเซ็งๆเล็กๆ <laughs> เพราะว่าไม่เสียตังค์กันทั้งคู่นะจ๊ะ เราจะเดินไปเอากาแฟกันนะคะพอดีสั่งกาแฟไว้ ลืมไปเลยนี่จ้า คือเล้งยังไม่ได้เลยนะจ๊ะ แล้วมาก็ไม่ได้ gucci แต่นางได้ trolley มาก่อนแล้วนี่ตั้งแต่มา
ใช่ ใช้ง่ายใช้สบาย
ก็คือตั้งแต่ซื้อให้นางนี่คือนางติดใจใหญ่เลย
ใครอยากใช่ <laughs> ใครอยากได้อะไรทักน้องเล้งมาเลยนะคะ
อ่ะช่วยขายของก่อน
ค่ะดีด้วยไม่เอากำไร
นะครับ pre-order ไป asanil เอานิดหน่อย เอาค่าหิ้วนิดหน่อย ไม่ใช่ไม่เอาเลย แต่ก็คือน่ะทุกคนได้ของชัวร์ได้มั่นใจไม่มีเก็บอะไรเพิ่มเต
นิดนึง เป็นงานิที่น้องรักค่ะ
ม
ไม่ใช่ว่างานแบบ
<laughs>
น้องอยากทำ
อยากลองดูงานแล้วก็ออกมาทำได้ดีนะเห็นไหมล่ะ
ได้ดี น้องชอบ
<laughs> โอเคตอนนี้ก็แวะมาพามาดูช็อป
โอเคไปครับ
Ralph Lauren นิดนึง เพราะว่ามีหลายคนพิมพ์มาบอกว่าอยากให้พามาดู Ralph Lauren เดี๋ยวให้ดูกรุบๆ มันก็จะเป็นแนวนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ส่วนของผู้ชายมันก็จะมีแบบลด 30% 40 50 บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ ก็ไม่ได้เยอะมาก นะครับ มาม่ามาแล้วเนี่ย เนี่ย hoodie หมี ลดแล้วก็คือ 159 นะทุกคน คือของมันไม่ใช่แบบอุ้ยถูกมากตัวละแบบ 1,000อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เนี่ยลดแล้วเหลือ 139 เหรียญ คือมันก็แบบ ราคาเอาเรื่องอยู่ ตัวสีดำนี้ 129 นี่คือ clearance แล้วนะ นะคะคือแบบจุก ของผู้ชาย เสื้อโปโลอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เนี่ยพวกที่ลิงชอบใส่ก็จะแบบแนวสไตล์นี้ เนี่ยตัวละ98เหรียญ นะครับ เนี่ยนี่อุ้ยตัวนี้น่ารักสีนี้ดี98เห็นไหม หมีอันนี้สเวเดอร์300กว่านะดู398ต้องไปหาพวกป้ายเนี่ยเซลล์25 30ก็ช็อปใหญ่อยู่เห็นไหมตอนนั้นเป็นโซนเดนิม อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมวกทหารเดี๋ยวดูซิ ไหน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  หมวกทหารนี่ไม่มีป่ะอ๋อไม่มีมันจะมีอันนึงที่มีหมีด้วยเล้งหาอยู่มันไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ยหมวกใบบนนั้นน่ารักเสื้อตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ298อุ้ยแต่ราคาไม่น่ารักอ่ะ ราคาแบบ ค่ากันเถอะ hoodie สีเหลือง นี่นะครับโอ้ hoodie มีทุกสีเลยอุ้ยสีส้มดี แต่ลายไม่สวยอ่ะ หมวกน่ารักไหมอ่ะ เหมือนจะนะแต่ก็ไม่ได้ว่าจะน่ารักมากเนาะ <laughs> ไม่เอาดีกว่า อันนี้นะคะหมวก ประมาณนี้ อะไรนะมา
ของผู้หญิงไม่มีนะซุ้มอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยซูมนี่ไงตัวเด็กกับเล้งอันนี้
น่ารักอ่ะ
ลด30เพิ่มด้วยอ่ะ
อืมเนี่ยน่ารักเลย
เนี่ย 79เออประมาณวันนั้นก็ซื้อประมาณเนี้ย
เอ้าเล้งมีด้วยเหรอช่วงนี้
มีเล้งซื้อไปแล้วตัวเนี้ยสีนี้เลย
อุ้ยน่ารัก
อันนี้ก็น่าไปใส่ออกกำลังกายกันแต่ราคาคือลดแล้วใช่ป่ะเอาจริงๆ129เนี่ย น้องงงนะ น้องเล้งงงแล้วนะราคาเฮ้ย ราคาไม่ได้อ่ะ คอลเลคชันนี้ที่พาล์มบีชไม่มีนะมา น่ารักอยู่ ก็ได้นะก็น่ารักอยู่ชอบนี่พวกอะไรอย่างนั้นอะ เออน่ารักอ่ะ เนี่ย
30%เลย
เทเอ็กซ์ตร้า30เหรอ สีนี้น่ารักกว่าสีน้ำเงิน น้ำเงินดำอ่ะ I go for น้ำเงินดำอยู่แล้วอ่ะ นี่แล้วก็โซนพวกแก้วเกิลของจุกจิกน่ารัก เอียนนี้ดีมากนี่มีเก็บไว้ใบหนึ่งเหมือนกันแต่คนละลายนะอีกลายหนึ่ง ดีมาก นี่น้ำหอม เป็นแบรนด์ limited edition เนาะ นี่มีชุดเครื่องนอนนะจ๊ะ หมอนอันนี้เล้งมีนี่ใบล่าง สาขานี้มีเยอะนี่ใบนี้เล้งก็มี <laughs> นอกจากลูกทำ pre-order แล้วคุณนายแม่ก็กำลังทำ pre-order อยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้
เล้งดูด้วยลูกรัดมุมไหม
<laughs> อะไรนะ
มันรัดมุมไหมที่หนูลอง
เดี๋ยวเล้งดูให้แป๊บหนึ่ง สรุปได้เองว่ะมา <laughs> สรุปได้หมีกลับบ้านว่ะ ใช้เองจ้าอันนี้น่ารัก ส่วนอันนี้ของเพื่อนหมามานะครับ ทุลักทุเลกันมากสองคน <laughs> วันนี้ก็สบายใจแล้วนะครับได้น้องหมีผ้าห่มกลับบ้านไปหนึ่งอ่ะมามาสบายใจแล้วนี่
เสียตังค์สบายใจ
<laughs> ตลก อะไรก็ได้ขอให้แบบนิดนึงก็ยังดีเนาะ <laughs> นี่นะครับก็กรุบกริบกรุบกริบไปอ่ะอุ้มหมีกลับบ้าน <laughs> สบายใจแหละ